ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พัชชี่ค่ะ วันนี้นะคะ พัชก็จะไปกินข้าวกับครอบครัวนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็เลยอยากแต่งหน้าให้ดูแบบน่ารัก สดใส แล้วก็แอบย้อนวัยนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ พัชก็มี inspiration นะคะ มาจากสไตล์นันดา เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ สไตล์นันดาเขาจะมีแบบ อายแชโดว์โทนสีส้มๆ แล้วก็ชมพู ซึ่งมันดูแบบอยากได้ แต่ว่ามาค้นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วเราก็มีอายแชโดว์สีส้มๆ ชมพูชมพูอะไรอย่างนี้อยู่เนาะ พัดก็เลยลองแต่งดูนะคะ ก็จะได้ลุคอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พัดมีสิ่งหนึ่ง recommend มากเลย วันนี้พัดจะออกไปข้างนอกใช่ไหม ขี้เกียจพกของมาเยอะอะ เครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรเงี้ย อยากแบบแต่งหน้าอย่างนี้ก็อยู่ได้แบบทั้งวันเลย สิ่งนั้นเป็นอะไร มันอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ว่าแล้วไปดูขั้นตอนการแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
อันดับแรกนะคะ ลง Benefit Primer ก่อนค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว คือมันก็ดีนะ แต่ว่าอยากลองใช้แบรนด์อื่นบ้าง ต่อไป Makeup Forever ค่ะ ตัวนี้พัชก็ใช้บ่อยเหมือนกัน มีคนถามมาเยอะมากว่าพัชใช้เบอร์อะไรนะคะ พัชลองดูใต้ขวดมันเขียนว่า เอ็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด อันนั้นไม่รู้ว่าใช่เบอร์หรือเปล่า เพราะว่ากล่องก็ทิ้งไปนานมากแล้ว <laughs> ก็ทาเหมือนเดิมนะคะ ใช้แปรงช่วยเกลี่ยนะ จะได้แบบเนียนๆต่อไป shading หน้านะคะด้วย Etude House Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Stick นะคะ มันเป็นสองหัวอะ หัวแรกก็เป็น shading หน้าแบบนี้นะคะ อีกหัวหนึ่งมันจะเป็นไฮไลท์นะ สีขาวๆ เราใช้ฟองน้ำนะคะ ช่วยเกลี่ยค่ะต่อไปทาคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตานะคะ ของ Full Cover ค่ะ วาดเป็นสามเหลี่ยมคว่ำแล้วก็ใช้นิ้ว blend ๆเลยค่ะต่อไปปกปิดรอยสิวด้วยคอนซีลเลอร์สามหลุมของ Oriental Princess ค่ะ ก็ทาไปที่รอยสิวทั้งหลายเลย
ต่อไปนะคะ พัด recommend มากค่ะ คือแป้งเจ้านางอันนี้นะคะ
พัชใช้เบอร์หนึ่งนะ
วันก่อนเนี่ยพัดไปฟิตเนสใช่ไหมแล้วพัดก็ทาตัวเนี้ยไป แล้วคือแบบเหงื่อแตกเยอะมาก แป้งมันยังไม่หลุดไม่เป็นคราบเลยอัศจรรย์มากนะคะ ราคาไม่ถึงสี่ร้อยบาทมั้งรู้สึก คือมันดีมากจริงๆ เราก็ทาไปเลย จริงๆวันนี้ไม่จำเป็นต้องทารองพื้นหนานะคะ เพราะว่าแป้งตัวเนี้ยมันผสมรองพื้นอยู่แล้ว สามารถทาได้สองแบบ แบบแรกก็คือทาแบบพัดนะคะ แบบแห้งๆเลย ใช้กดๆ มันจะได้ปกปิดรูขุมขนด้วย แต่แบบที่สองก็คือแบบใช้น้ำฉีดที่พับนะคะ มันก็จะไม่ต้องทารองพื้นเลย เดี๋ยววันหลังต้องลอง แต่คือมันดีจริงวันนี้ก็คงไม่ต้องใช้กระดาษซับมันทั้งวันนะ เพราะว่ามันคุมมันด้วย อีกอย่างมันไม่เป็นคราบไง ทั้งวันก็จะหน้าอย่างนี้นะคะ หน้าเนียนเลย รอยส่งรอยสิวหายไปแล้ว ดีค่ะ ไปลองใช้กันดูนะ
เอาล่ะ ต่อไปก็มาเริ่มแต่งตานะคะ ใช้ Oriental Princess นะคะ Eyeshadow สีชมพูประกายมุกทาทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ต่อไป Etude House Bling Bling Stick เบอร์ สิบสอง นะคะ สี Sunset ก็ออกแนวสีส้มๆหน่อยเนาะ ก็ทาไปทั่วเปลือกตาค่ะ แต่ไม่ต้องทาถึงโหนกคิ้วนะ ตัวนี้พัดว่ามันก็ทาง่ายดีนะคะ แต่ว่ามันจะแบบเหนียวๆหน่อยอะ ถ้าเกิดทาแค่เฉพาะอันนี้นะ มันจะแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นคราบๆหน่อยอะ พัดเลยเอามาทาเป็นรองพื้นแทน ต่อไป Maybelline New York นะคะ พาเลตโทนสีชมพูค่ะ ก็แตะๆไปที่หางตานะคะ ทับไอ้เมื่อกี้เลย มันจะทำให้แต่งตาได้แบบทั้งวันไม่หลุดอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามันจะเหมือนมีรองพื้นอยู่แล้ว ก็ทาทั้งเปลือกตาบนและล่างนะคะ แค่ครึ่งตาพอนะ อาจจะใช้นิ้วช่วยเกลี่ยนิดนึง ต่อไปใช้สีส้มนะคะ ใช้นิ้วแตะ แล้วก็ทาไปที่ครึ่งตาที่เหลือเมื่อกี้นะ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ ใช้สีอ่อนค่ะ ก็ระบายไปตามโครงคิ้วเดิมของเราเลยนะคะ แค่ให้สีคิ้วเหมือนกับสีผมค่ะ ต่อไปกรีดอายไลเนอร์นะคะของแคนเมะนะคะ ใช้สีน้ำตาลค่ะ จะได้ตาดูไม่ดุนะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้สีดำอะ ตามันจะดูแบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูดุเกินไป ต่อไปดัดขนตาค่ะ แล้วก็พัชใช้ Maybelline New York นะคะ มาสคาร่า Waterproof กันน้ำกันเหงื่อค่ะ พัชก็เลือกใช้สีน้ำตาลนะคะ จะได้ดูเป็นธรรมชาติหน่อย ปัดทั้งขนตาบนขนตาล่างเลยค่ะ ต่อไปที่ปัดแก้มของ NARS นะคะ สี Orgasm ตัวนี้พัดรู้สึกว่าสีเวลาทามันไม่ค่อยออกอะ แล้วมันมีวิ้งเยอะมาก ซึ่งพัดไม่ปลื้ม แต่ด้วยความที่แพงต้องใช้ต่อไปค่ะ อันนี้ไฮไลท์ของ The Balm นะคะ แตะนิดเดียวสีก็ออกแล้ว shading หน้าเพิ่มอีกสักนิดนะคะ ด้วย Sephora ค่ะ เป็นคนหน้าไม่ค่อยมั่นใจในรูปหน้าเท่าไหร่ เราต้อง shading เข้าไปเยอะๆนะคะ <laughs> แตะ shading เมื่อกี้นะคะ เอามาไล่สันจมูกค่ะ จะได้ดูมีดั้ง สุดท้ายแล้วทาลิปสติกนะคะ พัชใช้ของ Three Concept และ Mamonde ค่ะ ตอนแรกทา Three Concept ก่อนเลย เป็นสีออกนูดๆนะคะ ตามด้วย Mamonde ค่ะ ทาข้างในนะคะ จากนั้นเราใช้นิ้วแตะๆเพื่อเบลนให้สีไล่กันนะคะ แอบไปทำผมมา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลุคนี้ ลองแต่งตามกันดูได้นะคะ ไม่ยากเลย ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามช่องทางอื่นๆของพัดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว หิวข้าวมาก บาย